สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมา unbox รองเท้าที่จะไป ฮ่องกงกันจ้า กล่องใหญ่มาก อันนี้เป็นของ Skechers นะคะ เราอะสั่งมาจาก Shopee เนาะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ารอบนี้จะใส่ได้ไหม จริงๆอะสั่งมาแล้วคู่หนึ่งนะคะ แต่ว่าใส่ไม่ได้มันครับ ก็เลยสั่งใหม่จ้ะ เพราะว่ายังวัดใส่ไม่ค่อยเป็นเนาะ หามีดก่อนนะ อุ้ย เอากรรไกรแล้วกัน มีดหาไม่เจอจ้ะ เราก็จะมาแกะกันเลยนะจ๊ะ เพราะว่าไปฮ่องกงเราจะต้องเดินเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็เลยจะต้องซื้อรองเท้าที่ดีๆหน่อยนะคะ ไอ้ มาแล้ว ออกมาแล้ว นี่ทุกคน ว้าว นี่ค่ะ คู่ยาวแล้วก็ใหญ่มาก อุ๊บ ดูซิว่า ไซส์นี้จะใส่ได้หรือเปล่าเนาะ อุ้ยคราวนี้ใส่ได้พอดีเลย ทุกคน อยากโชว์อ่ะ <laughs> ดีนะไม่สั่งไซส์เล็กกว่านี้คืออันนี้คือพอดีมากๆเลยค่ะ ดีใจจังที่สั่งรองเท้าแล้วมันตรงไซส์อ่ะทุกคน เพราะว่า Skechers มันสั่งยากมากๆเลยนะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่แบบไม่ต้องก้มลงไป เอานิ้วสอดอย่างนี้นะ เพราะว่าเขาจะทำเป็น curve ตรงนี้เห็นไหม พอเท้าวางปุ๊บมันจะไหลลงไปได้เลย แล้วก็แบบรุ่นคนแก่ค่ะ อุ๊ย รุ่นสูงวัยค่ะ สามารถแบบดันลงไปได้เลย แล้วก็ มันก็จะลงไปได้เลย เอาหลบหน่อยสิลูก อุ๊ยพอดีเลย ชอบมาก อย่าดูสิ สวยเนาะ โอเค จบการรีวิวค่ะ โชว์อีกทีนะคะ ว่าลวดลายมันเป็นยังไง นี่ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีดอกข้างๆนะคะ สวยมากทุกคน สวยแบบจึ้งมากจ้ะ ใส่สบายมากเลยนะ แล้วก็เหมือนแบบ รูปทรงเขาจะแบบรองรับน้ำหนักได้ดีมากๆเลยค่ะ เพอร์เฟกต์ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย